สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เฮาสิพากันไปเที่ยวตาดขมึดเนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกของสติสะอาแล้วก็เอื้อยปีใหม่
สวัสดีพี่น้อง
โอ้มือกดเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องวันนี้พากันออกทริปเที่ยวอีกแล้วเนาะ
เฮาสิรอดอยู่บ่เลยพี่น้องเอ้ยไปตาดขมึดเนาะสะอาสิแบกเต็นท์แล้วก็เปลี่ยนเบาน้อยแบก
อ่าเอาบ่
ฮะ
กูสิจ่ายมึงคันมึงเฮ็ดหน้าบ่เมื่อย
เออเขาสิ
คันมึงเฮ็ดหน้ามึงเมื่อยมึงจ่ายกู <laughs> เอาบ่
ไปเดี๋ยว
ตอนนี้เอามาหอดเบอร์ท่อเนาะแวะกินข้าวเช้า
เขาไปซื้อหรือว่าเขากินข้าวกันว่าเขากินข้าว
ใช่สาม ซื้อรถซื้อ
กำลังมาฮอด
ไปกินข้าวอยู่กับไปเลย
กินกินข้าวอยู่ไส
ปตทถ้าพวกไอ้ห้องก็ตีเราจักมาเอาใจ
ไปซื้อก็เอาอะไรไป
เขาไปซื้ออันนี้ก็ไป
ซื้อน้อยกันปะ
เอาไหนรถ
ก็ไม่ได้ซื้อบ่ซื้อแล้ว
โอ้ซื้ออีหยังอีกแหละสู้เอ้ยอยู่หั้นก็ยังซื้อบ่ได้เอาบ่เนาะ
ซื้อน้ำสำหรับเขาเองนะ
ขนม ช็อกโกแลตอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ขนมมันนะสองอันแล้วก็เอาอัน
อืม
น่ะ
ร้านเขามากหมากไปอ่ะ
ตอนเนี้ยมันอิ่มข้าวอิ่มน้ำนะ
โอ้มีอะไรเนาะ
มีอาซื้ออันนี้ไปกิน เป็นเป็นแบบ
ชีวิตชีวัต
บอนี่นี่อันนี้นะนี่นี่ไปยังไงสองอันสองอัน
เจนโลบ่
ยินดี
<laughs>
จะเอาอยู่ว่ามีตัวจริง
ไม่ได้เอาสัก
เขาเอาไปเฮ็ดอิหยัง
เอากินเปิดพลังกินไปกินตอนเดินป่าเอาอัน
ซีวิกบ่
ชีวิตชีวิต
ทับทิม
วิตามินซีเสริมเพิ่มพลัง
เออเปิดพลังตอนเนี้ยอันนี้น้ำมะนาว
เออเอาสปอนเซอร์กันทำนั่นปะ
สปอนเซอร์มันหนักเกินไปเอาสองอันไปสิเอาอันหนึ่งแล้วก็สิเอาเย็นดีเนี่ยนะเพิ่มท่า
เอาสอง
โอ้มาเอาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นจิบจิบเซ่
แล้วนะ
พลังงานของกูก็คือคันมีผู้สาวนี่
แล้วพี่แป๊กก็จะเอาลูกมันบ่เย็นมันก็เสียเก้ากับอีก
แล่นขึ้นบ่บับเลย
แต่มันเอาไปมันก็เศร้าเย็นเนาะ
ยังต้องกินเย็นๆรู้สึกว่าเสียด้วยวะ
ขนมด้วยค่ะ แต่เราว่าขนม
ยังโอ้ไปบีบใส่อะไร
แต่งตัวงามเนาะ ไปเดินป่าแล้วนี่ไปห้างนี่อีกแบบนึงเออ
อันนี้ก็แค่น้ำจิ้มดูข้างหลังสิโซหลัง
โด
สองอันสามอัน
กลเป็นกลเนาะใช่ไหม
คิดว่าหน้าพอนาวเลยกู
บรรยากาศดีเนาะแถวนี้เนาะ
มาน่ะลูกสามเอาเลย
มีดินอยู่แถวนี้เด้แคมทาง
ไม่เดียวไปกู ยุขอลืมเอาน้ำค่ะ เอาตัวนี้ออกก่อนนักตีไป
น่าไปซื้อญี่ปุ่นก็ได้
แล้ว
จะบ่อยาก
สีซ้ายนี่บอกค่ะ นี่บอก
เนี่ย
เขาเอาเหมือนเราอย่างสนุก
สนุกหน่อย
โอ้ยนี่เบิ้งไหมยัดไป จะติดจนเพิ่มนี่เดี๋ยวปีน้ำอยู่
น้องมีน้ำ
น้ำยังสู่
ไปสด
น้ำลืมธรรมดา
น้ำน้ำดื่มบ่
สิ้น
ทุกสื่ออิหยังแต่เป็นแพ็ค
เอาไอ้ซุกสื่อกะกะไอ้อันนั้นเด้ลูกหาเขาสิหาไผจะสิอยากกินน้ำตอนยากสิป้อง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 ข่อยสิกินน้ำบ่เนาะ
เออ
แน่นอน
ลูกหาบเขาหามให้เขาเอา ข้อยสิซื้อสปอนเซอร์นี่ไปจักสามขวดเบิ่ง แลกเงินก่อน
เอาแต่ยังที่มันเป็นวิตามินซีดีกว่า น้ำกับน้ำวิตามินซี แล้วก็จะสิเอาน้ำดื่มธรรมดา
หาอันคือบ่อ่อนวะ
โอ้เสียไม่ไม่จะต้องสั่นเยอะ เองนี่
ได้หยังแหน่ล่ะ
สามอย่างตั้งขนม
ไปหาขนมมา สิไปซื้ออะโวคาโด นมเขาบ่ในนี้มีบ่วะ นมแบบใส่อะโวคาโด
มาอีหยังที่มันเผ็ดๆเอาไปก่อน
จ่ายเป็นจ่ายเนาะ สาวอร่อย
มาเอิญจะอร่อยได้หน่อย
สิเอิ้นน้อยๆติแหละ เอิ้นอ้ายไมเคิล
อย่าเอิญอร่อยเอิญน้องเซอร์ดี
เออเอิ้นอ้ายไมเคิลซะซั้นเด้อ
เออใส่จะไปเอิญกับน้องเซอร์ดี
เอาอิหยังอีกซะดิ
ไม่ขึ้น ไอ้ไม่ขึ้นจะเอายังเลย ไอ้
อ้ายไมเคิลบ่ทันอยากได้หยังนะเดี๋ยวนี้ หานมให้อ้ายไมเคิลแหน่นะ
ไอ้ไม่เคยจะกินนุ่มแบบเพิ่มพลังมันที่อายจะยัง
บ่นมนม นมแบบข้นหั้นนะ
นุ่มขน
นมข้นแบบเขาตีใส่กาแฟ
โอ้ยเอานี่ไอ้ไม่เคย
นั่นนี่ ใช่เออเอาเออเออตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้
มานี่เราเราบีบใส่ขนมปังเลยนะไอ้
เออเออเออ
เอานี้ช็อกโกแลตไหม
ตัวนี้ช็อกโกแลตบ่
เออ
ช็อกโกแลตมันมีสารความสุขบ่
นี่นี่นี่ตัวนี้มันเป็นช็อกโกแลต ตัวนี้นุ่มนุ่มซื่อๆนุ่มนุ่มขด
เอาไปหยังล่ะไปกิน
เออ
เอาไปบีบใส่ขนมปังอู้กูว่าช็อกโกแลตแสบกว่าได้ไอ้ไม่เคย
ขนมปัง
กูว่าช็อกโกแลตแสบกว่าได้ไอ้ไม่เคย
เอาตัวนี้แหละ
น้าผมจะน้องคุณมิตรนะ
จักพันบ่สามพันเนาะ
นี่ดิ
เอารสสตรอเบอรี่บ่
เอานมเปรี้ยว
เออรสสตรอเบอรี่เสือ
ย้านเจ็บท้อง
พี่น้องก่อนสิเดินทางเนาะเราก็พากันมาแวะกินข้าวอยู่
แต่มีแหงเนาะคันเขาว่าเสียนี่คือสิมีแหง
อยู่ปากซอง
อ่า
กินข้าวเช้าก่อนเนาะ
ผมบ่ได้แลกเงินใส่แลกเงินอยู่ใส่
มาฮอดตัวเมืองปากซองแล้ว
แลกพันหนึ่งมันเบิดเบิดไปหาย
กูบ่มีให้แดกเด้อ
ขอแต่ในหอดขมืดเงินเบิดเลย
แวะกินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อเนาะไกลมากเลย
แต่เอกขี่รถจักรมา
ใช้สันอันนั้นเลย
แต่นี้ไปหมองเฮาสิอันนั้นแย่นี่จะละ
เป็นนี่ไปบ้านน้องหลวงกับไกลเติบ
หมู่น่าได้สั
หมู่เราก็สิขี่รถจักรมาหั่นแหละ
พวกไอ้โนดกับไอ้จุ๋ยก็มาแล้วเนาะพี่น้อง อื้อ เพื่อนถืออยู่บ่
ก็อีอันนั้นบ่จักงามๆย่างเข้ามาเนาะ
ถึงแล้ว
แซ่บบ่ กินอีสังหะ
ย่างเข้ามาปตท
เฟอบ่
เปียก
ข้าวเปียก
เจ้า อยู่ปตทตัวนั้นถามว่าจ้า
ไปพี่น้องค่ะเบิ่งตอนเดินทางต่ออีกเนาะ
ตัวใด ตัวนั้นเขายืน
น้องตอนนี้เราพากันมาแวะซื้อของกินเลยเนาะ
นี่สิ
ไปกิน
ปิ้งไก่เรือของเราซื้อละ
อยู่ ป่า
เออถ้าเอานี่แล้วก็
ได้มาคือบ่เอาปิ้งไก่เนาะ
อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย เอาเอาสามอัน เอายังสู
วิ่งได้
อับ
เราเราเรา
บ่บ่บ่เอา สมแหนมเด้สู
เอาว่าบอกน้อยๆซื้อแล้ว
มันซื้ออยู่ไส
น้ำมึงซื้อแหนมน่ะบ่
มันหนามันสิได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
แนะนำน้อยๆ เอาบอก
เอาอยู่บ่
เอาก็เอา
เอาเหนียวเอาจักพันวะ
โลนึงสามสิบ
โลหนึ่งเอา สองโลบ่
ตอนพี่น้องพากันซื้อแนวกินแล้วก็
หิวเขา
เอา กินแล้วยานี่
อิ่มยากว่ะ
อืมอยากกินอะไรเพิ่มไปเขาเพิ่มพลังให้ตัวเอง
ยังอ่ะก็กินหลายเถอะผลสิสวนแล้วมัน ไปไปพอกันอยู่ หมองเลินทางเนาะ หมอง
นั่งเลยสิขี่ไกลแล้วติมันได้สิงะ ไอ้ซุปบอกมือให้เขาได้ไอ้ซุป รอบอกมือจ้า บอกมือ เกือบเพื่อนคุ้มอยู่เลยเนาะ
ไปให้ไกเอไปก่อนมึงอยากเป็นไกลบ่
จะไปก่อนไกล
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
บ่
อืม
ถึงแล้วทุกคน
นี่ว่าไอ้ซุก
แม่นี่แหละน้ำตก
ใช้พูดตัวไรผูกขมืด
เป็นอะไร
ตาย
คักร้ายปะล่ะ
คักที่สุดในชีวิตเลยจ้า
คักที่สุดในชีวิตเลยหวะ
สบายดี
สบายดี สวัสดีสาวอโป
ว่าท่านได้หัวตาขมืดขอยกับขมืดแหละ
มืดแล้วเนาะ
แม่น
อยากไปเขาหน้า ห้องน้ำบ้านทุก
กันน่ะสิใส่แว่นกันแดดเท่ๆ
ก็สิแม่น
หอสนาน
ไป เออหันอะไรของน่ะ
เอาใหม่
กำลังจะใส่คอนเวิร์ส
คอนเวิร์ต
พวกเรากำลังเตรียมตัวจะประจนภัยนะครับทุกคน วันนี้พวกเราก็แต่งตัวเต็มที่
แสงตัว
พร้อมลุย
ฝนตก
พร้อมลุยกับขมืด
เสือ เสือมึงจูบน้ำขนาดนี้ฝนตก
แกถิ่มแล้วค่ะ
เสือจะหนึ่งนักมาพอ
เขาไม่ได้เอาใส่ข้างเหงาไปนะคะ
สองโลหรอ นี่ว่าเสือเจ้า
เออเบาสบายซ้ำสิไปอันนั้น
โอ้
ปิกนิก
ใส่มันอยู่ว่า
โยกไงสินำมึง
คือเสือตัวเดียว
อืมก็สั่งแล้วกูแสบอยู่มันจึงอยาก
ก็สิมีแต่ยุ่งเขาเรียกว่ามึงเสีย
แต่งตัวไปอันนั้นนะ
ไปใส่
ไปหามันคืนนี้ ไปป่ายังคือเนาะ
ก็สิมาหน้าอันนี้
อืม ป้าพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทาง พากันไปตาดขมิดเนาะพี่น้อง ว้าว ล้างเขื่อนเห็นบ่ พี่น้องวิวงามงาม ไปกับทีมงานเจียกระเป๋าคนดักทงเนาะ ว้าแล้วสาวอาแต่งตัวคือสิไปเดินห่างนี่
มวนว่าอ่ะ กรุงเทพ มันไปกรุงเทพ
เดินเดินสะดุดลม
ไปมือนี้คนได้หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ครั้งเขื่อนบ่
ก็เป็นแค่แชทคุยกันเวลา
เขื่อนได้นี่เนาะไอ้ชุกเนาะ พี่ได้พี่น้องเขื่อน
ยามบ่มี
ต้องร้องกับบักหลายๆหนึ่งเนาะ ไปกันเลย อ่าทุกคนตอนนี้มาแต่เบิ่งคนหาหน่อไม้เนาะเฮ็ดมาค่ะ
นอนใหญ่เมื่อแล้ว โอ้
โยใหญ่เมื่อ
โหนอยใหญ่แล่นละ
โอ้เพิ่นไปหาหน่อไม้
มีเห็ดปวกค่ะอ๋อ
ไหนหน่อไม้ มาก็เลยมาเพิ่นโหเฮ็ดคนเลยอยากเห็นเฮ็ด
คนยังอยากเห็นเห็ดปวก
ม่วนเนาะพี่น้องไปหลายคน
คนลายอันนี้
หันได้จังวะ
ถ้าก็ออกจากถ้ำก็ได้ค่ะก็เห็นคน
ขังแหลกของเขา <laughs> สวดอีเบียกออกจากถ้ำแล้วเห็นคนได้ อันนี้ ลูกหามเนาะ อะไรที่น่ากระตามอาไอ้เราหัวมึง ไปทุกคนโยกกันไปเนาะ แมน ลูกหาที่เขาจ้างเป็นหาเครื่องให้เนาะ
พี่ลูกหาพี่
อันนี้กระดูกขาดแล้วพี่น้องนี่ ที่ <laughs> ฟ้านี่
สามคน
ใหญ่ใหญ่ก็ดูขาว พากันเดินทางเด้อ ทุกคนขึ้นมาหอดบักหนึ่งเลยเนาะ
พี่น้องคนบางคนสิมาบ่ได้
บักนี่เขาสิขี่รถตอกๆไปไปว่าซุกแม่นบ่
บ่แม่นย่างจนหัวกึก
บ่แม่นบ่ แม่นซะบ่
เออก็เขาสิลงอุ่นให้ยังสิสาวก็จะสิ
อ้าวก็บ่จักเนาะ บักอู้คนหลายไอ้ดีเด้อ
คนได้อยู่ดีพี่น้อง
อู้มีหมอไปอีกบ่ อู้ คนมันทัก
นี่ไปกรุงเทพเหรอครับ
ตอนนี้หอดจังว่าวันขามแล้วเนาะ
ฮะ เดี๋ยวถ่ายเด้อเอาเอาหูปะ
มาทางไต่เสือกเนาะ
กล้องเขาบ่แจ้งต้องกล้องอันหัวอันนึงไอ้กล้องที่มาหมอบอันนึงสอง
มามาหน่อย
เด้อครับ
พี่น้อยอยากขึ้นอีกเหนียวอะ ทางกันอย่างหนาวขามเนาะพี่น้อง
ใช่ปะเพื่อคนตัว
เนาะ หวี น้ำเดือกบ่
ใช้สีลงไปน่ะอาจะสีลงไปหันบ่ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายง่ายนะ
เฮ็ดบ้านนี้สิเจ็บตีนขามน้ำ
อาโป
เกือบเปียกเข้ากันอย่าง
มันก็ต้องเปียกอยู่แล้วตั้งไหนก็ต้องเปียกแต่บ่ต้องห่วงว่าเปียกที่บ่เปียก
น้ำน้ำมันแห้งค่อยสิดึงแขนออกค่ะ
โอ้แต่นี้สวย
ป้าตยะอัน
ไปไป ไปถ่ายง่ายเด้อ
ไอ้ลาก
อ้ากูสิไปไหนจังได มีใหม่บ่
ไปย่างปลาพี่น้อง
ไปทุกคนอย่าง ว่าสู้กันเขาสิอย่างน้ำมันเนาะ บ่รอกที่น้ำอยู่นี่
ย่างไปใบแน่มาแต่เรา
ไป ไปแล้วจุยเจ้าผ้าก็ขาบ ป้าทางขามป้าทุกคนตอนนี้ขึ้นมาหอดลานเลยเนาะ งามมาดี งามเนาะปี แบบแนมเบิ่งเย็นหูเย็นตา พี่น้องเอ้ยอยู่ไกลไปไรก็มาเนาะความสุข
เป็นได้ไหน
ม่วนรู้สึก
ม่วนหรอ
สบายในหูในตาแบบ
รู้ข่อยมันบานเบิดถึงคักเลยนี่เนาะ
เก่งเก่งเก่งมาหอดพี่ ไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเราไปกางเต็นท์เนาะเดี๋ยวก็สิปิดคลิปคลิปพะเยาว
มาหา มาหาพวกเขานอนอยู่หันละ
พี่น้องเอ้ย
ผู้ชายยังเต้นได้อยู่
ฮอดด้าน
ก็พี่น้องตกมาตอนแรกพวกเราพากันมาเบิ่งวิวเนาะ วิวอยู่ หน้าผาเนาะ งามงามผู้คนมาชมมาเที่ยวบรรยากาศได้หลาย อ้าโปสวยมากเลย
ตั้งแคมป์เลย
เด็กคือมีเพื่อนเพื่อนคน
อ๋อน้ำโค้งบ่
น้ำน้ำคลองเรื่องที่
ใช้สปากเส
ปากเจ๊เหรอ
ป้า
นี่
ผู้วิว
ชื่ออยู่บากเซ่
อันนั้นเป็นน้ำตกตาด
นั่นเด้เนาะ
โอ้เนี่ยเป็นซื้อไฟกลาง
ปากซองปากซี่เฮาบ่เห็นว่ามันอยู่ไสซะ
ยังแสดงว่าเฮาขี่รถมาแต่ผุ่นตีเนาะ คันบัดนี้หันต่อคือ
มีปีร่องเมื่อโทรศัพท์มึงกูสีไม่ยืนอยู่นี่เด้อ
เนี่ย ขนาดกล่องกูยังงะมาเอ้ย
วิวดีขนาดเนาะ แต่
สวยมากเลยพี่น้อง
แป๊บนึง
ตอนนี้ก็
ฮอดเด้อเนาะพี่น้องเฮาก็สิกางเต็นท์ค่ะพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
มาหอดแล้วเนาะ ป้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมาหอดเลย
เดี๋ยวถามเบิ่งตอนเฮาสิไปตาดขมึดเนาะพี่น้องตอนนี้มันฮอดด่านน้องดวง
พากัน พากันมา กางเต็นท์ไหวเนาะ มีหลายคนมานำกันตอนนี้ก็กำลังกางเต็นท์ พี่น้อง งานลูกหาปัญหาคล้องใหม่เฮาเนาะ
ลองไปเบิ่งปะ
ไปพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะอโป มื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปตาดขมดพี่น้องปีใหม่
พี่น้องถ้าติดตามเด้อตัดขบวนชีวิตจังได
แม่น คลิปคลิปนี้ตาดเอิ้นย่างมาลานน้องหลวงกับเมื่อยเติบเนาะ
แม่นพี่น้อง
ไกลเติบ ที่ว่าครั้งแรกของพวกเฮาก็ม่วน
แต่กะแต่กะพอสู่ไวอยู่เนาะก็บ่ได้ถึงขนาดว่าหนักหนาสาหัสเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องสิเป็นจังได
เพราะว่ามัน เพราะว่ามัน มันหลายคนเนาะก็ม่วนอยู่ ไปพอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องบ๊ายบายอโป